ใครๆก็อยากมีช่วงเวลาแห่งความสุข โมเมนต์ของการซื้อบ้าน แต่สำหรับเดวา ความสุขที่ว่า ยาวนานกว่านั้น นี่เริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มเลยค่ะ
ขอโทษครับผมลืมกุญแจ
ค่ะ
เดวาความสุขที่ยั่งยืน สัมผัสไออุ่น ละมุนความรัก และการดูแลของ ของพี่ชานนท์ทีมช่างจากเดวาสิริโสธร เอ้า มาเร็วจังพี่ เดวาความสุขที่ยั่งยืน แผลสด แผลเปื่อย แผลไม้เสียจะไม่เกิดขึ้นครับ เพราะมีพี่ๆเซลล์ไม่พลาดสักจุด เตรียมตัว พุ่งทะยานออกไป ซุกซนไม่เกรงใจใคร ให้ทุกความซน อยู่ในสายตาของเราครับ จากทีมงานที่คอยสอดส่องดูแล
อ้าวโทรมาแล้ว
โทรมาแล้วเหรอ
อืมสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณแม่ น้องต้นกล้าหลับอยู่ที่คลับเฮาส์นะคะ
ค่ะ
น้องเจอแอร์เย็นๆก็เลยเผลอหลับไปค่ะ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ได้ค่ะ
เดวาความสุขที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่เรื่องบ้าน เดวาใส่ใจทั้งเรื่องคุณภาพ และการบริการอย่างไม่มีวันจบ เพื่อให้คุณพบความสุขที่ยั่งยืนที่สุด เดวาความสุขที่ยั่งยืน